ไปต่อที่จังหวัดมหาสารคามอ่ามาอีกแล้วนะครับเนี่ยคลั่งยา พอคลั่งยาปั๊บจุดไฟเผาบ้านตัวเองเลยเออนี่มันเป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายก็ก็ไปจับนะไปจับตัวส่งตำรวจแต่กว่าจะจับได้เนี่ยโอ้โหมันทุลักทุเลมากนี่เป็นภาพที่ไฟไหม้บ้านเมื่อช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีผู้ชายเออนี่ก่อเหตุไปจุดไฟเผาบ้านตัวเองอันเนื่องมาจากว่าคลั่งยานะครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเห็นเหตุการณ์ก็ไปช่วยระงับเนี่ยด้วยการดับไฟหวั่นว่าไฟเนี่ยมันจะลุกลามเผาบ้านนะครับและก็ลุกลามไปยังบ้านอื่นๆว่าอย่างนั้นเถอะนะครับหลังจากดับไฟได้เสร็จชาวบ้านก็ไปจับตัวผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสุรจิตหรือนายท็อปอายุยี่สิบเก้าปีนะครับขณะที่ถูกจับเนี่ยนะยังอยู่ในอาการเนี่ยเมายาอยู่ยืนถือมีดมีดเนี่ยปลายแหลมยืนโวยวายนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกชาวบ้านจับตัวส่งให้กับตำรวจโรงพักดอนหวาน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เสร็จเป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีประตูด้านหน้าผืนบริเวณระเบียงหน้าบ้านมีรอยไหม้และก็ฝ้าเพดานเนี่ยถูกไฟไหม้ลามไปฝ้าเพดานอยู่ในบ้านด้วยว่าอย่างนั้นสอบถามนางมาลินีน้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นบ้านของแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับแต่ตอนนั้นน่ะพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ไปอยู่ต่างจังหวัดไปขายของอยู่นะครับเขาก็เลยอาศัยอยู่กับลูกสาวว่าอย่างนั้นและก็เขาบอกว่าเนี่ยพ่อแม่รับพฤติกรรมของนายท็อปไม่ไหวก็ต้องทิ้งบ้านไปนายท็อปเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว ก่อนหน้านี้นายท็อปติดยาเสพติดอย่างหนักเลยนะพอเสพยาปั๊บก็เมาพอเมาปั๊บแน่นอนฮะมันก็หลอนอาละวาดเป็นประจำจนชาวบ้านเนี่ยเอือมระอาส่วนสาเหตุที่นายท็อปเผาบ้านตัวเองเนี่ยไม่ทราบเป็นเพราะอะไรแต่น่าจะมาจากการหลอนแน่ๆควบคุมตัวเองไม่ได้เอาฟังเสียงหน่อยนะครับน้าของผู้ก่อเหตุ
เข้าไปหมดเลยดิ อุ้มเขา
อยู่นำกันนั่น ห้าคน ค่ะสี่คนห้าคนกับหลานน้อย
ครับแล้วจั่งใดเพิ่นได้อยู่ผู้เดียวจั่งได้เผาบัดนี้
เขาก็
เขาหนี
มีอาการสติบ่ดีล่ะค่ะ
อืมเฮาหนีสิเฮาหนีจากบ้านเลยแม่นบ่เฮา
จ้ะ ก็หนีก็เขาเขาเขาขึ้นว่าเขาอาการมีนั่นก็เลยหนีเลยค่ะ ก็เลยก็เลย บ่อยู่เพราะว่าเขาระงับอารมณ์เขาบ่อยู่แล้ว อาการเพิ่นเกิดก็สิมีหลอนแหน่จักหน่อย
บ่มาจากไส จากยาบ่
แม่นค่ะจากกะกะยานั่นล่ะ
เผาบัดนี้
ยาเนี่ยนะมาจากไหนสาเหตุก็มาจากยานี่น้าของผู้ก่อเหตุที่บอกแบบนี้ ทีนี้เรื่องก็ไปถึงนายกอบตโคกก่อเออนี่คุณณรงค์ฤทธิ์เนี่ยดีดวงพันธ์นะบอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็รีบเข้ามาดูบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นนายท็อปเนี่ยเอาเสื้อผ้าเนี่ยมากองไว้หน้าบ้านแล้วก็จุดไฟเผานอกจากนี้ยังถือมีดปลายแหลมเนี่ยนะครับกวัดแกว่งไปมาตอนนั้นก็ได้บอกให้นายท็อปวางมีดลงนะและก็จังหวะนั้นก็ชาวบ้านก็กรูเข้าไปจับนะฮะทำให้นายท็อปก็คลั่งขึ้นมาอีกแล้ววิ่งเข้าไปเผาบ้านจนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านรวมถึงชาวบ้านก็พากันมาล้อมจับและเอาตัวเนี่ยส่งตำรวจนะครับทีนี้ทราบข้อมูลเขาบอกว่าก่อนเหตุที่นายท็อปจะไปก่อเหตุเนี่ยก็เสพยาเข้าไปกินไปกินยาบ้าไปสี่เม็ด แล้วก็กินไปอีกสองเม็ดโอ้โหเนี่ยใส่กันไปเลยไม่หยุดไม่หย่อนนะครับทีนี้ชาวบ้านก็ไม่เป็นอันอยู่อันกินอันนอนหรอกชาวบ้านแถบนี้เพราะว่าถ้ากินแบบนี้ทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับเนี่ยไม่เดือดร้อนเฉพาะคนในบ้านแต่คนนอกบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็เดือดร้อนกันไปด้วยตำรวจอ้าวเขาบอกว่าหลังจากที่ถูกจับมาก็จะว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับผิดก็ว่าผิดนะครับจะว่ากันต่อไปถาหากว่าติดยาก็ไปรักษารักษาเสร็จอ้าวคดีไม่อยู่ก็เอามาจัดการกันต่อไป
อื้ม ใช่ค่ะโอ้
ครับ
แล้วดูเสียดายบ้านช่อง เดี๋ยวเขาจะอยู่กันไม่ได้นะ เพราะเผาบ้านแบบนี้